ละครับเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกเห็ดละโงกขาว เออ <laughs> นั่นเด่นดองเลย
งามขนาดเนาะ
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ พอเลยครับดอกกำลังงามเลยครับ โอ้เจ้าพี่ได้ถือฝน ถือฝนบปานใดแล้วอ่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาหาเห็ดอีกแล้วครับ มาหาเห็ดในบรรยากาศฝนตกครับพี่น้องนี่จะขึ้นไปหาเห็ดบนเขาลูกนี่ครับ จะขึ้นเขาหาเห็ดครับ จะได้ก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะหมานโมหมานใดบ่ใด เห็ดอย่างเห็ดไข่เห็ดตะไคร่ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ โอ้ ดอกยางงามเลยครับ สองดอกคู่ สองดอกคู่ สี่ดอกหนึ่งครับ ที่ดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้ เก็บเห็ดตะไคร้ตากฝนครับเปื่อยเบิด พออีกแล้วครับเห็ดไข่ครับเห็ดไข่ ดอกบักใหญ่เลยครับเห็ดไข่ ฝนกระตกเพราะฝนครับ เอ้ย ฝนกระตกเพราะฝนเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ เห็ดไข่ พออีกแล้วครับเห็ดละโงกเหลืองครับเห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลืองครับ เห็ดละโงกเหลือง พิเตบรรยากาศฝนตกหลายครับ ฝนตกหลายโผด ฝนตกลิ้นครับหาเห็ด ฝนก็ตกลิ้นเพราะฝนเห็ดไข่น้อย
โอ้ย
<laughs> เห็ดไข่น้อย ดอกน้อยๆเพิงครับเห็ดเพิง
เปื่อย เปื่อยดิ เอาไปพดเนี่ย
เห็ดอะไรครับ โอ้ยแม่น เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่ครับเห็ดไข่หน่อย ครับ เห็ดน้ำหมาก เห็นนี่แหละครับเห็ดน้ำหมากครับเห็ดน้ำหมาก ฟังนี่เห็ดไข่หน่อยครับเห็ดไข่หน่อย เห็ดไข่น้อย ครับ เห็นอีกแล้วครับ เห็ดไข่ครับเห็ดตะไคร้ เกิดอยู่ข้างบนโขดหินเลยครับ เห็ดดินครับเห็ดดิน เอ้ยเบิ่งบรรยากาศรอบๆ
ดูข้าวขึ้นมาขัดกันเลยดู
<laughs> ดูนะ
ดู
ฝนตกลิ้นครับฝนตกลิ้นครับ ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงกครับ มีไข่หนึ่งครับ สองไข่ ไข่ที่สาม ครับเห็ดน้ำหมาก ครับ เล่มไปครับเล่มไป เห็ดละโงกเหลืองครับ เอ้ยดอกหน่อย ดอกหน่อยก็เอา เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก ดอกหน่อยเอาพลู โอ้ยเขาอยู่ขยะหลาย ปีนเขาอยาก นี่ครับ เห็ดไข่หน่อยครับเห็ดไข่ เห็ดไข่ มันบ่มีครับบ่มีก็จำเป็นก็ต้องเก็บครับ นั่นแหละครับเห็ดลังแหล่ครับเห็ดลังแหล่ ครับพออีกแล้วแต่ว่าดอกบ่งามดอกดอกน้อยๆ เห็ดละโงกเหลืองครับ โอ้ยฝนถือมันเปื่อย ฝนถือมัน เห็ดเผิงครับ เอ้ยเห็ดดอกหน่อยๆครับเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกเห็ดละโงกขาว เออ <laughs> นั่นเด่นดองเลย
งามขนาดเนาะ
เออพออีกแล้วครับหมานหมานครับ เฮ็ดเฮ็ดอีหยังวุ่นนี่ เฮ็ดอีหยังนอนี่นอ ครับเห็ดไข่พออีกแล้วครับสองดอก เห็ดตะไคร้
เอาให้มันแห้งแล้วก็เอานี่ออกเลย
โอ้พี่เดี๋ยวมันถือฝนเนาะ
อืมต้องมันเอาเด้อ
พอจะครับพอจะครับเห็ดตะไคร้ครับเห็ดไข่ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ เห็ดไข่ อันนี้เห็ดดินครับเห็ดดิน โอ้ย เห็ดดิน เห็ดขี้กระเดือนครับ เห็ดขี้กระเดือน เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ สองดอกครับ อันนี้เห็ดดินครับนี่ เห็ดดิน เห็ดดินครับเห็ดดิน
อันนี้ไข่
อันนี้เห็ดอีหยังน้อนี่เนาะ เออ มันถือฝน ถือฝนเริ่มเปื่อยแล้ว นะครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้เห็ดอีหยังน้อนี่เนาะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ถือฝน เออ หน่อไม้เนาะหลายอยู่เนาะ ท่านถ้าผู้มักหน่อไม้ก็มาเล่มพอได้อยู่
ได้กินอยู่เหรอ เออนั่นนั่นเห็นเห็นบ่เห็นยังนั่นน่ะโอ้ยเหลือง
เฮ็ดยังขึ้นเหลืองครับทีมอยู่
เต็มอยู่เลย
เฮ็ดอีหยังเนาะ
เอาไม้ เห็ดออกไข่
เออคัก
จะได้เนาะ
คักคัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี่นะครับเพราะว่าหิวเขาวแล้วสีเมื่อแล้วครับ สีลุงเมื่อจากเขาแล้วครับฝนก็ตกเพราะฝนเปียกหมดแล้ว พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่ถอดเสื้อไม่